สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับก๊อฟฟอร์ดนะครับจากช่อง channel YouTube นะฮะก๊อฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับวันนี้นะครับพบกับก๊อฟที่ฟอร์ดพระประแดงแน่นอนเนาะที่ทำงานเราเราก็จะต้องรีวิวกันอยู่ที่นี่นะครับพบกับก๊อฟที่ฟอร์ดพระประแดงแน่นอนครับก็จะต้องมีรถฟอร์ดมารีวิวให้ชมกันนะฮะวันนี้นะครับนี่พระเอกของเราอยู่ข้างหลัง Next Gen Ford Everest ตัวไทเทเนียมครับแน่นอนเห็นอย่างนี้ลูกค้ารู้อยู่แล้วใช่ไหมครับลูกค้าฟอร์ดทั้งหลายก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นตัวขับสองนะครับคันนี้นะครับเป็นต้องบอกพิเศษทั้งนอกทั้งในเนาะเพราะว่าภายนอกเนี่ยเป็นสีขาวมุกนะครับเป็นสีพิเศษอยู่แล้วใช่ไหมครับของทาง Ford นะครับแล้วก็ภายในเป็นเบาะสีพาลีนครับก็พิเศษเข้าไปใหญ่เลยนะครับท็อปที่สุดนะครับในที่สุดของรุ่นขับสองนั่นเองนะฮะ ตัวนี้นะครับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับเป็น bi-turbo นะครับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดนะฮะ แรงม้าสูงสุด สองร้อยสิบ แรงม้านะฮะแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร ราคาจัดจำหน่ายนะครับ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นสี่พัน บาทนะครับสีขาวมุกกับสีส้มนะครับซึ่งเป็นสีพิเศษ สอง สีนะครับในตัว Everest ก็บวกเพิ่มไป หนึ่งหมื่นสองพัน นะถ้าเป็น Everest บวกเพิ่ม หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับก็จะเป็น หนึ่งล้านเจ็ดแสนสามหมื่นหกพัน บาทนะครับแต่คันนี้เหมือนที่ก็บอกเป็นเบาะพาลีนด้วยนะครับก็บวกเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับก็เป็น หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นหกพัน บาทนะฮะอ่ะเดี๋ยวก็พาไปชมนะครับนี่ หรูหรานะครับตามนิยามของ Everest นะครับตัวไทเทเนียมก็ต้องใช้คำว่า Luxury มากๆนะครับอ่ะคันนี้เป็นสีขาวมุกครับเดี๋ยวก็พาไปดูนะครับ กระจังหน้า นะครับแน่นอนนะครับด้วยความที่เป็นตัวไทเทเนียมกระจังหน้าก็จะเป็นโครเมียมนะครับนี่ให้ความหรูหราเต็มที่เลยคาดกลางก็เป็นโครเมียมโลโก้ Ford นะครับก็เป็นสีน้ำเงินนะครับซึ่งเป็นสีสัญลักษณ์ของตัว Ford เลยนะครับรังผึ้งตัวนี้สังเกตดูกันดีๆนะครับมันไม่ใช่สีดำนะมันเป็นสีเทากราไฟต์ครับเห็นไหม เรียบหรูนะครับ สุดๆเลยทีเดียวนะครับมันพรีเมียมมากๆเลยนะฮะอ่ะก็เถิบมานะครับเรามาดูกันในส่วนของไฟหน้านะครับรุ่นนี้ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี Multi Reflector นะครับมีไฟวิ่งกลางวันเป็น แอล อี ดี แบบนี้นะครับพวกนี้นะครับ ตัวไฟต่ำนะครับจะอยู่ตรงนี้ที่ก็เปิดอยู่ไฟสูงจะอยู่ข้างล่างนะครับพวกนี้เป็น แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับ นี่ไฟตัดหมอกนะครับติดตั้งมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ Everest ก็เป็น แอล อี ดี ทุกตัวนะครับมีตัวกรอบเห็นไหมครับกรอบรอบนอกก็เป็นโครเมียมนะครับเพื่อให้รับนะครับกับตัวกระจังหน้าได้เป็นอย่างดีนะครับกันชนเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับแล้วก็ชายกันชนเป็นสีเงินเนาะมีห่วงลากนะครับคู่หน้านะครับเป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับนี่ ระบบนะครับด้านหน้านะฮะแน่นอนนะก็บอกไปแล้วนะว่าคือท็อปที่สุดของขับสองเนาะระบบด้านหน้านะครับไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัตินะครับเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะนะครับก็คือ auto high beam ที่ปัดน้ำฝนเป็น auto นะครับมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับมี Adaptive Cruise Control นะครับแบบหยุดนิ่งและไปต่อนะครับก็คือควบคุมความเร็วแบบรักษาระยะห่างนะครับหยุดยันศูนย์นะครับแล้วก็ตามไปต่อได้นะครับมีระบบ lane keeping นะครับที่สั่นเตือนหรือดึงกลับ มีระบบเตือนกันชนด้านหน้านะครับพร้อมกับระบบเบรกอัตโนมัติตรวจจับคนเดินนะฮะ ระบบ เยอะมากๆนะครับเห็นไหมเซ็นเซอร์ด้านหน้าก็สี่จุดนะครับนะครับมาพร้อมกับระบบพวกนี้อยู่แล้ว ก็เถิบมานะครับที่ตัวแก้มนะครับตัว คิ้วนะฮะนี่เห็นไหม เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับให้รถดูหรูหราลงตัวมากๆนะครับระบบเบรกนะครับสำหรับ เอเวอเรสต์แน่นอนครับรถระดับนี้ดิสเบรกทั้งสี่ล้อครับ ตัวล้อนะครับอันนี้เป็นล้อเดิมนะครับก็เป็นสี two-tone นะครับหรือบางคนเรียกหน้าเงานะครับก็ ขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับจับคู่กับยาง Wrangler นะ Goodyear สอง ห้า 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 ยี่สิบนะครับตัวนี้นะครับก็ วิ่งบนถนนดำได้ดีนะครับรีดน้ำได้ดีแล้วก็มีความเงียบบางท่านเนี่ยนะครับก็เฮ้ยล้อมันล้อยี่สิบอยู่แล้วสไตล์นี้พี่เปลี่ยนแต่ยางเพื่อที่จะเอาไปลุยบ้างก็ได้นะครับท่านใดชอบแบบไหนก็แจ้งกันได้เลยนะครับแก้มนะฮะ bi-turbo สัญลักษณ์ของตัวเกียร์สิบ speed นะครับคีบระบายความร้อน กรอบกระจกนะครับตัวนี้เป็นโครเมียมมีไฟเลี้ยวนะครับ กล้องนี่เห็นไหมตัวนี้ก็จะเป็นกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับมีไฟส่องสว่างข้างตัวรถนะครับตอนเราเปิดประตูหรือปลดล็อกนะครับจะมีแสงนะครับเพื่อให้เราเห็นนะครับตอนที่เราจะก้าวขึ้นรถนั่นเองนะครับจะได้ไม่เหยียบน้ำเหยียบสิ่งปฏิกูลขึ้นไป ราวหลังคานะครับตัวนี้ติดตั้งมาจากโรงงานเป็นสีเงิน กันสาดนะครับเป็น กันสาดแท้ของทั้ง Ford นะครับนี่ ฟิล์มนะครับเป็นฟิล์มเซรามิกนะฮะคันนี้ติดเบ้ารองมือนะครับเป็นฟิล์มใสนะฮะ มือเปิดนะครับตัวนี้เป็นโครเมียมนะครับเป็นระบบ smart key มีกุญแจอยู่ที่ตัวทัชล็อกรถได้สอดมือปลดล็อกรถได้นะครับมีนี่ตัวอะคริลิกคำว่าไทเทเนียมระบบด้านข้างนะครับของรุ่นนี้ก็จะมีระบบ blind spot นะครับเตือนจุดอับนะครับหรือจุดบอดนั่นเองบันไดนะครับด้านข้างก็จะมี เป็น ขีบเงินแบบนี้นะครับมันก็จะไปรับกับตัวราวหลังคานะฮะอ่าจุดสังเกตนะครับตัวไทเทเนียมแน่นอนครับที่เขาบอกว่า luxury นะครับหรูหรา ดูนะครับขอบกระจกนะขอบประตูยังเป็นโครเมียมแบบนี้เลย นะฮะนี่ ช่วงล่างนะครับด้านหลังนะครับช่วงล่างเป็นหวัดลิงก์นะครับ ระดับเดียวกับ Land Rover เลยทีเดียวนะฮะ อ่ะมาที่ท้ายรถนะครับ มาส่วนที่ของตัวฝาท้ายนะครับ ฝาท้ายเนี่ยมีไฟเบรกดวงที่สามนะครับ แล้วก็มีตัวไล่ฟ้าหลังนะครับ มีล้ามล้างกระจกนะครับ ที่ปัดกระจกเนาะ ไฟท้ายนะครับเป็น แอล อี ดี Signature ก็สวยงามนะครับ แล้วก็หรูหราแบบนี้เลย ด้านในนะครับก็จะมีอะคริลิกนะครับ โครเมียมนะครับคำว่า Everest มีกล้องด้านหลังนะครับ เซ็นเซอร์ถอยหลัง สี่ จุดครับ มาพร้อมกับระบบเตือนกันชนเมื่อถอย แล้วก็ระบบช่วยเบรก มีไฟตัดหมอกหลังนะฮะ ครบคันเลยทีเดียว ฝาท้ายนะครับเป็นไฟฟ้านะครับ มีระบบ hands-free เนาะก็สอดเท้าได้นะครับ เปิดที่ฝาท้ายได้ เปิดที่รีโมทได้ เปิดที่ในรถได้นะครับ เบาะนะครับ แถวที่สามก็เป็นไฟฟ้านะครับ นี่นะฮะ ซื้อรถกับก๊อฟนะครับ มาตรฐานพยางค์ต้องเป็นอย่างนี้ ไม่มีนะที่ว่ามีแต่ที่เหยียบและข้างหลังไม่มีนะครับ อันนี้คือมาตรฐานของเราที่เราให้ลูกค้านะครับ ส่วนท่านใดจะขยับไปเล่น สาม ดี จะขยับไปเล่นผ้ายางที่เป็น อี ไอ นะครับ ที่เป็นกระดุมเล็กๆ ก็สามารถแจ้งได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวก็พาไปดูนะครับ ที่แถวที่สองก่อนนะฮะอ่า นี่ นะครับ เบาะสีครีมพาลิน อันนี้จะมืดนิดนึงเนาะอ่ะเดี๋ยวก็ลองเปิดดูเห็นไหมอ่านะครับ นี่หรูหรานะครับ มากๆเลยรถดู โป่งดูโล่งนะครับนี่สวยงามเลยนะฮะและที่สำคัญตอนเราเลือกเบาะสีพาลีนนะเห็นไหมครับ ตรงข้างประตูเขาก็จะ เป็นสีพาลีนแบบนี้มาด้วยนะครับ ด้านหลังนะครับก็มีแอร์หลัง ยู เอส บี Type A Type C แล้วก็ปลั๊กไฟนะสองร้อยสามสิบโวลต์นะครับสี่ร้อยวัตต์ เนี่ยปรับพัดลมได้นะครับ เราสามารถล็อกจากข้างหน้าได้นะ บางทีเรามีเด็กแล้วเราไม่อยากให้น้องเขาปรับเล่นนะครับอ่าข้างบนนะครับเป็น moonroof เนาะคันนี้ก็ติดฟิล์มที่ moonroof ด้วยนะฮะท่านใดต้องการจะติดฟิล์ม moonroof ต้องแจ้งก่อนนะครับ เพราะตัวพื้นฐานเราไม่ได้ติดเนาะรถที่มี moonroof นะครับจะไม่มีตัวโหนจับข้างบนนะฮะ อ่า ซื้อกับก๊อฟก็คุยกันตรงๆนะครับ พื้นฐานมีอะไรต้องการจะเพิ่มอะไรจะปรับอะไรนะครับ เราไม่หักลูกค้าหน้างานนะนะครับ เราใส่ทุกอย่างก็ให้เต็มที่นะครับอ่ะ แผงประตูนะครับ เป็นหนังทั้งหมดเนาะนะครับ เติมน้ำมันเราก็ปลดตรงนี้รถเราเติมดีเซลได้ทุกชนิดนะครับ แล้วตอนเติมน้ำมันก็ดับเครื่องด้วยเนาะแล้วก็นี่ชุดควบคุมกระจกนะครับ เป็นออโต้ทั้งสี่บานนะครับสำหรับรุ่นไทเทเนียมเนาะ นี่เบาะไฟฟ้าคู่หน้าแปดทิศทางครับ สวยงามหรูหราเลยนะครับที่วางแขนก็เป็นสีพาลีนเลยนะครับพวงมาลัยนะครับปรับได้สี่ทิศทางนะครับเนี่ยรองรับทุกสรีระนะครับ คนขับตัวสูงตัวเล็กนะครับ เราปรับได้หมดนะครับ เพื่อให้ ขับได้ถนัดและขับได้ง่ายนะครับที่สำคัญของเราพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับมีความแม่นยำนะครับน้ำหนักเบาควบคุมรถง่ายนะครับไม่กินแรงไม่กินน้ำมันเป็น push start ครับมีที่วางแก้วนะครับทางซ้ายและขวา ชุดควบคุมนะครับมีเปิดฝาท้ายเห็นไหมไฟตัดหมอกหน้าหลังนะครับปรับแสงหน้าจอนะครับแล้วก็ปรับไฟหน้าสูงต่ำจอนะครับตัวนี้ก็ขนาดสิบสองนิ้วนะครับนี่ตัวนี้มีเซ็นเซอร์วัดลมยางด้วยนะ นะฮะกระจกนะครับก็ตัดแสงอัตโนมัติมีช่องเสียบ ยู เอส บี เก๊ะนะครับนี่เป็นเก๊ะสองชั้นนะครับมีไฟ Ambient Light จอกลางก็ขนาดสิบสองนิ้วครับ Sync โฟร์ เอ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายรองรับแอปพลิเคชัน Ford Pass สั่งงานสตาร์ทรถได้นะครับเพราะเป็นเกียร์ออโต้นะครับรองรับโทรฉุกเฉินหนึ่งหกหกเก้าเมื่อเกิดอุบัติเหตุนะครับกรณีที่เราต่อบลูทูธเอาไว้นะครับแล้วก็สั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยแอร์อิสระนะครับแยกซ้ายขวานะครับด้านหน้านี่มี Wireless Charge นะครับมือถือใครรองรับวางชาร์จได้เลยมี ยู เอส บี นะครับ Type A Type C เนาะเกียร์อัตโนมัติสิบ speed นะครับเล่น manual ได้นะครับเบรกมือเป็นไฟฟ้านะครับมีโหมดการขับขี่สี่โหมดนะครับ ระบบด้านในนะครับก็จะมีเรื่องของเตือนนะครับหลับใน เนาะมีเรื่องของเตือนหลับในมี เอ บี เอส อี บี ดี นะครับป้องกันล้อล็อกกระจายแรงเบรก เอช แอล เอ ออกตัวบนทางลาดชัน อาร์ โอ เอ็ม ป้องกันการพลิกคว่ำนะครับ อี เอส พี ที ซี เอส นะครับเสถียรภาพการทรงตัวแล้วก็ป้องกันล้อหมุนฟรีต้องบอกว่าครบแหละครับลดราคาขนาดนี้เนาะ ได้ความสวย ได้ความหรู ได้ความปลอดภัยนะครับนิยามของ Ford ตัวนี้ได้เลยนะครับยังไงนะครับฝากลูกค้าทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่อง Channel YouTube กันด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก็ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับคลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดก็กราบขออภัยด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ